อืม
สวัสดีค่ะพบกับ Lookaew นะคะ วันนี้ Lookaew มากับปฏิทินพระแม่กวนอิมที่จะมาให้พรทุกท่านถึงที่บ้านได้เลยเมื่อทุกท่านสั่งจองทางกิฟเก๋ช็อปตะกร้านะคะ
วันนี้น้องลูกแก้ว จับปฏิทิน Lookaew ไม่ได้มา
Lookaew ไม่ได้มาขายยำวุ้นเส้นนะคะ
ขายยำวุ้นเส้นนะคะวันนี้ลูกแก้วมาขายปฏิทิน
หากใครสั่งปฏิทินของ Lookaew Lookaew แถมนี่ด้วยเลยค่ะสกสสองห้าหกเก้าของหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นปฏิทินเหมือนกันนะคะ ภายในเนี่ยสวยงามมากนะคะ ประกอบด้วยภาพสีนะคะ ทุกคนคะ ช่วยกันอุดหนุน Lookaew ด้วยนะคะ กดกิฟเก๋ช็อปติ๊กตะตะลงตะกร้าได้เลยค่ะ ใครสนใจส่งมาเลยนะคะ กดติดต่อกิฟเก๋เลยค่ะ พระแม่กวนอิมสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครอยากเป็นเจ้าของกดตะกร้าค่ะ กดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ กดเลยค่ะ
ใครกดแล้วให้รวย
กดเล
ใครกดแล้วให้ผ่านพ้นอุปสรรค
ย
ขอให้โชคดี
ใคร ค่ะ
มั่งมีสีสุขนะคะ
ค่ะสาธุนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากน้องแล้วก็ขอบคุณจากใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสิคะไม่ขอบคุณลูกค้าเลย
ขอบคุณนะคะทุกคน